Samsung เครื่องติดแต่หน้าจอไม่ติดนะคะ อาการนี้ก็คือเหมือนเครื่องค้างเนาะมาดูว่าตัวเครื่องอาการยังไงก็คือกดปิดเครื่องเนี่ยบางทีมันก็เด้งขึ้นมาแต่คือเครื่องมันติดอยู่นะต้องส่องดู จากตาอย่างเงี้ยเรามองอะเห็นว่าจอมันติด แต่ว่าภาพมันไม่ขึ้นนะคะ กดอย่างเงี้ยขึ้นแต่ว่าเล่นอะไรไม่ได้ ไล่ปิดเครื่องไล่อะไรแล้วกดได้นะแต่เครื่องก็ไม่บูตขึ้นมา วิธีนี้เราก็ต้องมาทำการ restart ตัวเครื่องนะคะ การ restart ตัวเครื่องก็คือกดปุ่มปิดแล้วก็ปุ่มเพิ่มปุ่มลดเสียง กดปุ่มปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มลดเสียงนะคะ กดแช่ไว้นะคะ จนกว่าเครื่องมันจะ restart เอง เพราะว่าไม่งั้นภาพมันไม่ขึ้น ทั้งที่ว่าบางคนเข้าใจว่าจอเสียนี่จอไม่ได้เสียนะเครื่องติดอยู่แต่ว่าจอไม่ติด เห็นเป็นขาวๆอยู่ตามมุมจอแต่ว่าไม่ขึ้นแสดงผลเลย นี่ อ่ะทีนี้กด restart แล้ว restart ก็คืออย่าลืมนะคะ ปุ่ม power ปิดปิดเปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียงพอหน้าจอติดปกติแบบนี้อย่าลืม